นี่ สวัสดีครับ ร้องไห้ทำไมครับ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ ให้อาแม่ห่อข้าวต้มก่อนนี่ นี่จะเสร็จง่ายไหมนี่ ยังไม่ได้ลงมือเลย ว่าจะห่อคนก็ตื่น อ่ะ กินซะ นี่ อร่อยไหม เฮ้ เออ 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 อ่ะ อีก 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 เออ อร่อยไหมครับ มา แม่แม่ FC มาห่อข้าวต้มมัดด้วย เอ้ย มาห่อข้าวต้มใบมะพร้าวด้วยกัน นานแล้วที่ไม่ได้ห่อนะคะ นี่นานนานนาน เออ น้องยูอยากกินอีก น้องยูอยากกินอีก อร่อยละสิ นี่ ถือเอา กันแน่ กันแน่ เล่นละทีนี้ สวัสดีค่ะ มา มา โอ้ย ใบอ่อนเหลือเกิน ใบสั้นไหมนี่ จะเสร็จง่ายไหมเนาะ ถ้าเกิดว่าน้องยูนอนนี่มันจะเสร็จง่ายอยู่นะคะนี่ ห่อได้กี่อันเนาะ เดี๋ยวเขาก็ร้องอีก เน้นกล้วยนะคะ เน้นกล้วย ใส่กล้วยเยอะๆ อร่อย เน้นกล้วยเด้อ มาแม่แม่ FC มากินด้วยกันนะคะ โอ้ย ใบมันน้อย ได้แล้ว ได้แล้ว เฮ้ ติดคอ เอาน้อยๆ วะเขา ต้องรีด รีดให้มันเสมอกัน ถ้าไม่รีดนี้หัวโตก้นลีบนะคะ ถ้าไม่รีดเอา หัวโตก้นลีบ ต้องปิดให้แน่นๆ นะคะแม่แม่ FC อย่าให้น้ำมันเข้า ถ้าน้ำเข้าแล้วมันจะอะไรนะ มันจะเละ มันจะเละแล้วมันก็จะไม่อร่อย เอาเชือกฟางพันตรงตูดมันก่อนสักสองสามรอบ ได้แล้ว ถ้าคนทำไม่เป็นแรกๆมันก็จะยากนะคะแม่แม่ซีพอเราห่อบ่อยๆเข้า มันก็จะง่าย ข้าวต้มผัดใบมะพร้าว เสร็จแล้วนี่ ปิ้ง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  FC ต่างประเทศ มีไหมคะแบบนี้ FC ต่างประเทศ เนาะ อยากรู้เหมือนกันแถวประเทศนอกนี่เขาจะมีแบบนี้ไหมเนาะใบมะพร้าวเนี่ย คงต้องมีแหละแม่ FC อันนี้ใบอ่อนนะคะนี่ใบอ่อนเกินไป ห่อก็ไม่รู้ห่อให้ใครกินเด็กๆไม่ค่อยกินกัน ยิ่งควานโอ๊ตนี้ไม่ต้องพูดถึงเลย เฮ้อ น้อง YouTube กำลังอยู่เราต้อง เร่งมือเร่งมือ ไม่ได้เอามะพร้าวสดนะคะเมซีไม่ได้ซื้อ มันแบบว่ามันมีใบมะพร้าวแบบกระทันหันเลยไม่ได้ไปซื้อ มะพร้าวสดมาเอามะพร้าวกล่องนะคะนี่ เอากะทิกล่อง กะทิกล่องนี้ไม่ค่อยอร่อยเท่า มะพร้าวสดมะพร้าวสดอร่อย จะหอม แรกๆแม่ควานก็จะห่อแบบ แรกๆไม่เคยห่อเนาะมันจะเป็นหัวโตก้นลีบนะคะนี่ นานๆเข้าห่อตลอดห่อบ่อยๆห่อบ่อยๆ มันก็จะสวยเหมือนหน้าตาเราเอง แล้ว ตะลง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  ตาเอ เห็น YouTube ไหมนี่ ให้ดูก่อน เห็น YouTube ด้วย นานๆกินครั้งมันก็จะแซ่บ เดี๋ยวก็จะโดนตาสากเล็บแล้ว ขายจะขาย ขายถูกๆอันละ5 บาทนี่แพงไหมแม่สิแพงเลยเนาะ3 อัน 10สงสัยศาสตร์เล็บนี้เอ้ยรุนตาใหญ่นี้สงสัย จะได้ซื้อทุกอย่างละมั้ง เพราะว่าติดทั้งน้อง YouTube ติดทั้งนักเรียนด้วยทีนี้ หลายๆอย่างเลย แม่ FC ดูพอจะเข้าใจไหมคะนี่ พอจะทำได้ไหม FC บางท่านก็ห่อเป็นแล้ว FC บางท่านก็ห่อยังไม่เป็นนานแล้วนะคะที่เราไม่เคยได้มาห่อให้แม่ FC ได้ดู นานแล้ว เราใช้เชือกฟางสีขาวนะคะไม่เอาเชือก ไม่ได้ซื้อเชือกฟางเป็นสีมาถ้าเอาเป็นสีเวลาต้มไปมันจะออกสี ก็เลยไม่ค่อยอยากจะเอาสีเอาสีขาวนี่แหละ ขาวบริสุทธิ์ มัดดีๆอย่าให้มันหลุด บอกใครบอกตัวเอง โอเคจัดไป ได้แล้ว งงงางตางงงาง ถ้าปล่อยน้อง YouTube เล่นดินนี้แม่ควานว่าไม่ได้โหหรอกวิ่งไล่จับ เดินไปทั่วทีบ เหมือนมีคนจะดึงผ้าไปเลยนี้ ดึงไปทำไม พี่ เอ๊ะ เน้นกล้วยยิ่งกล้วยเปลือกดำๆนะเมซีโอ้ยอร่อยหวาน บางคนก็ไม่ชอบกล้วยเยอะบางคนก็ชอบ กล้วยน้อยแต่สำหรับแม่ควานนี้เอากล้วยเยอะๆอร่อย พี่ว่าสบายกลูกฉันแล้ว ครับ ชอบไปเอามือมาล้วงปากคนแล้วก็กัดมือขาดเลยนี่ จะ โอ้ย จะดึงเสื้อเพื่ออะไรกัน ฮะ เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ตาเอ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องขอบใจน้องยูทูบที่ไม่งอแงเลย งอแงอยู่นิดนึงนะคะ แต่ก็ไปกันได้อยู่ เอาของล่อให้กินนะคะ นี่มานับว่าได้ทั้งหมดกี่อันนะคะนี่ 2 4 6 8 10 12 14 16 18 อันค่ะ ได้ทั้งหมด 18 อันนะคะ อันนี้ทำไมถึงหลุดเนาะบัดทันนี้ โอ้ยข่อยก็มัดบดีเนาะก็ว่ามัดดีแล้วมันคือบดีเนาะบัดทันนี้ ได้ทั้งหมด 18 อันนะคะ 18 อัน น้อง YouTube นี่ก็งอแงอยู่ โยกเขาเขาก็โอเค หยุดงอแงเดี๋ยวอีกหน่อยก็อาบน้ำให้ YouTube หลับอีกนะคะ เดี๋ยวเอาไปต้ม เสร็จแล้วก็จะเอาไปต้มนะคะทีนี้ แต่ช่วงนี้มันไม่ค่อยอร่อย ต้องเอาแบบไปย่าง ไปย่างมันจะอร่อยมากกว่าต้มนะคะแม่สิ เอาไปย่างมันถึงสิแซ่บ แซ่บคักแซ่บแน่ เดี๋ยวเด็กๆเลิกเรียนมาก็ได้กินแล้วครับผม มีเด็กสะกิดตลอดเลย เวลาห่อก็มีเด็กสะกิดตลอดเลยเฮ้ยโอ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 ้ย โอ้โอ้ โอ้โห ทำไมตีแรงแท้ มันเจ็บ พอแล้ว เดี๋ยวให้แม่แม่ FC ได้กินกันนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ